ครับได้ แถว เหล็กกว้างๆ
ฮัลโหล ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 8 นะคะ สัปดาห์ที่ 23-26 กุมภาพันธ์นะคะ สัปดาห์นี้ก็ออกพบลูกค้าทั้งหมด 2 บริษัทค่ะ ก็มี KK Trade แล้วก็ของขวัญคลินิกนะคะ ซึ่ง KK Trade ก็จะมีการทำวิดีโอ Presentation นะคะของบริษัทนะคะ ก็คือจะต้องเข้าไปคุยบ่ายนี้นะคะ แล้วก็ของขวัญคลินิกค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามานะคะ อาจจะมีการ ทำเป็นเรื่องราวค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคุยกันเบื้องต้นก่อน เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ Manager Marketing นะคะต้องไปคุยกับทางเจ้านายก่อนนะคะ ถึงจะสรุปงานมาให้ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะ ก็คือต้องรอคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ในส่วนของงานสัปดาห์นะคะ ในงาน Production นะคะธนาคารตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เสนองานแล้วก็ติดตามนะคะ ก็ feedback ในเรื่องของการส่งเอกสารเข้าไป แล้วก็มีการโทรคุยนะคะ ก็ ส่วนมากเนี่ยจะเจอลูกค้า plan ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เขาเริ่มจะมีการทำ Presentation แล้วก็ถ่ายทำกันค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ เราก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะคะ เพื่อที่ปีนี้ เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เข้าไป present งาน เพื่อแข่งขันกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ลูกค้าก็ให้ส่งรายละเอียดให้เข้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่ forecast กันไว้นะคะที่น่าสนใจแล้วก็ น่าจะ เกิดการขายขึ้นได้นะคะ ก็คือจะเป็นเจดีไซน์ที่ทำโครงการของชาญอิสระนะคะ ก็สัปดาห์หน้าลูกค้าจะบุกวันมาให้นะคะ ว่าจะไปพบวันไหนนะคะ สำหรับบริษัทอื่นๆที่มีแนวโน้มมีความสนใจนะคะ ก็จะมีNoble นะคะ ซึ่งหนิงก็ ฝากรายละเอียดไว้กับ คุณโอลูกค้าที่เป็น ที่ดูแลเรื่อง Q Cellular นะคะ ซึ่งเผอิญว่าเขาดูแลเรื่องของ Production ด้วยนะคะ ก็เลยฝากไปแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ส่งรายละเอียดเข้าไปที่Vice President นะคะ คุณนบที่หนิงเคยเข้าไปคุยตัว Q Cellular นะคะ ซึ่งก็มีความสนใจนะคะ ตอนนี้ก็เลยฝากรายละเอียดไว้ค่ะเผื่อที่ ปีนี้เขาจะมีการจัดทำนะคะ เพราะว่าโดยปกติของ Noble เขาทำเป็น 3D อยู่แล้วนะคะ ก็เลยฝากของเราไว้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับการพิจารณาค่ะ แล้วก็ของ Navana นะคะหนึ่งก็นำเสนอทั้ง Q Cellular แล้วก็ Production เนื่องจากว่าเป็นคนคนเดียวกันที่ดูแลนะคะ แล้วก็ Real Estate อันนี้ลูกค้าก็มีความสนใจเพราะหนิงคุยไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งส่งรายละเอียดให้ลูกค้าไป เนื่องจากว่ารายละเอียดเราเพิ่งเสร็จนะคะ Everland นะคะ อันนี้ก็เป็นคนดูแลคนเดียวกันกับ Q Cellular เหมือนกันนะคะ ก็ฝากรายละเอียดไว้เลยนะคะ ซึ่งทางคุณเอกเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเขาจะแจ้งกลับมานะคะ สำหรับตัว Q Cellular เองนะคะตอนนี้ก็Noble นะคะก็ผลตอบรับค่อนข้างดีมากนะคะ แล้วก็คาดว่า Q2 เนี่ยน่าจะมีการสั่งซื้อต่อนะคะ Q2 ก็จะมี นวนาศุภาลัยนะคะแล้วก็นวนาที่AQ นะคะที่จะมีการสั่งซื้อเพิ่มนะคะอันนี้ก็คือ forecast ที่เป็นตัวที่ค่อนข้างมั่นใจก่อนนะคะแล้วก็จะมีบริษัทอื่นๆที่ตามๆอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะยุ่งค่ะเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เขาจะมีออกบูธที่สวนสิริกิติ์วันช่วงต้นๆไม่ใช่ค่ะกลางเดือนมีนานะคะ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นงานสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ week หน้าน่าจะมี JD Design ที่จะต้องเข้าไปพบนะคะแล้วก็ Real Estate Everland นะคะเข้าไปคุย Production แต่ว่าตอนนี้ก็คือรอลูกค้า confirm นะคะเพราะช่วงนี้ก็จะยุ่งเรื่องงานที่ศูนย์สิริกิติ์อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับยอดขายนะคะก็สรุปอยู่ที่ 795,000 บาทนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ